บายค่ะ ยกมือขึ้น bye bye ได้เลยคุณโก ยกมือขึ้น bye bye ได้เลยค่ะ คุณทรงพลสวัสดีครับทุกท่าน ให้เวลาคุณทรงพลนิดนึงเด้อจ้านิดนึง คุณทรงพล ตุ๊กบวกให้แล้วนะ เดี๋ยวตุ๊กไปบวกให้อีกเรื่อยๆเด้อ ถ้ามาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวตุ๊กบอกบวกให้เด้อ คุณโกบอกว่าจะลงแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณนายเสรีสวัสดีครับ คุณทรงพล คนอุดร น้องนพดล ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ผมนอนไม่หลับอีกแล้วเนี่ย อืม จริง ๆ พี่ตุ๊กน้องรักพี่ตุ๊กเป็นห่วงพี่ตุ๊กมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆค่ะ คนหล่อของพี่ ลุงโชติลุงโมด เออลุงโชติลุงโชติบอกว่า bye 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 ตุ๊กปักหมุดลุงโชติไว้แล้วเด้อ ถ้าใครแบบอยากอยากเยี่ยมเนาะ เออคุณทรงพลบอกว่าทำไมวันนี้ดูไม่ค่อยร่าเริงครับเฮ้ยวันนี้เหรอ วันนี้ดูร่าเริงนะ พี่ตุ๊กว่าพี่ตุ๊กดูร่าเริงโอ้ยอ้าวใส่แว่นสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ดูร่าเริงค่ะ ดูร่าเริง คือคือพี่ตุ๊กไลฟ์สดมาได้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงกับ สิบ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีละ พี่ตุ๊กร่าเริง <laughs> อ่ะ ดูร่าเริงค่ะ ร่าเริง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่เห็นพี่สาวเราใจลึกๆพี่สาวเราแล้วไม่สบายเลยอ่ะ อืม ผมผมรู้นิสัยพี่สาวตัวเองดีครับอ๋อโอเคโอเค ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่จะดูแลตัวเองให้ดีๆ น้องโกบอกว่า เดี๋ยวผมตามกลับไปนะครับลุงโชติอืม อย่าเพิ่งตามเลยเด้อเออมันต้องหนึ่งสองสามวันก่อนหรือว่าสามล้านร้อยปี เออคุณทรงเออคุณทรงพลบอกว่า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะ ตุ๊กตามแล้วเด้อ อ่าโอเค คุณอาพรสวัสดีจ้าคุณอาพร ทดเวลาให้คุณอาพรหนึ่งนาที หนึ่งนาทีของเรามันคงไม่เท่ากัน หนึ่งวันของฉันมันเนิ่นนานเกินไป หนึ่งปีเหมือนมีร้อยวัน หนึ่งปีจะนานเท่าไร ทดเวลาให้คุณอาพรเดอจ้าอาจจะอยากเติมหลังคาให้ให้ลุงโชติอาจจะอยากเติมหลังคาให้คุณเอ่อทรงพล เนาะ อาจจะอยากเติมหลังคาให้คุณนายเสรี <coughs> เธอจะรู้บ้างไหมกับการเฝ้ารอ ผมจะลงแล้วนะ ลงก่อนนะเจ้าบ้าน อืม เจ้าของช่องของ เจ้าของช่อง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทดทดให้เวลาให้เวลาคุณอาพรแป๊บหนึ่ง พักทุกบาย อยากให้เธอเคียงข้างกัน จับมือฉันเดินก้าวผ่าน คืนวัน ที่มันโหดร้าย เธอคือคนสำคัญ ที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ คิดถึงเธอรู้บ้างไหม คนดี ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา ช่วยบอกเธอว่า ฉันเหงาแทบจะขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย กับคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน ยกมือขึ้นบ๊ายบายได้เลยค่ะ ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา ช่วยบอกเธอว่า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจตุ๊กโปรตุเกสนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ กับวันดีๆ ทาน ส้มแล้วก็มะม่วง โอเค